สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย การปะทะระหว่างมังกรเทพเจ้ากับราชาอสูรยักษ์ศึกตัดสินแพ้ชนะที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาลกับ Godzilla The Planet Eater ก็อตซิลล่าจอมเขมือบโลก เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่ทำลายเมืองเมกากอดจนไม่เหลือซาก ก็อตซิลล่าก็กลับไปหลับไหลอีกครั้ง เหล่าชาวบิลซาวโดที่เหลือต้องการให้สั่งประหารชีวิตซากากิซะ เพราะถ้าหากเขายอมสละชีวิตรวมร่างกับนาโนเมทัน คงกำจัดก็อตซิลล่าได้ไปแล้ว แต่ฝ่ายมนุษย์กลับมองว่าซากากิตัดสินใจถูกแล้วที่ช่วยชีวิตยูโกะไว้ เพราะหากเมกากอดของชาวบิลซาวโดเป็นฝ่ายชนะ เมกากอดอาจจะดูดกลืนเพื่อสกัดเอาโลหะจากทุกสิ่งมีชีวิตบนโลก และชาวบิลซาวโดก็จะยึดครองโลก ความบาดหมางระหว่างบิลซาวโดกับมนุษย์ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อบิลซาวโดบุกยึดโรงไฟฟ้าของยานแม่ และทำการปิดการจ่ายพลังงานไฟฟ้า จนกว่ามนุษย์จะจับกลุ่มและประหารซากากิซะ ทางด้านกองทัพที่อยู่บนดาวโลก แม้ซากากิจะช่วยชีวิตยูโกะไว้ได้ แต่นาโนเมทันก็กัดกินร่างกายทำให้ยูโกะอยู่ในสภาวะโคม่าและกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้ว ในตอนนี้เราไม่เหลืออะไรจะไปสู้กับก็อตซิลล่าได้อีกแล้ว ทุกคนต่างสิ้นหวังและก้มหน้ายอมรับในความพ่ายแพ้ ทั้งกลยุทธ์การรบของมนุษย์ และเมกาก็อตซิลล่าของชาวบิลซาวโด ต่างก็ไม่สามารถกำจัดราชาอสูรยักษ์ได้ มนุษย์ในตอนนี้ง่ายที่จะยั่วยุ ง่ายที่จะชักจูงไปทางไหนก็ได้ สิ่งเดียวที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ สิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์สบายใจได้ คือหลักคำสอนของชาวเอ็กซิป เมดฟิตบอกว่า การที่ซากากิเป็นคนเดียวที่นาโนเมทันไม่สามารถดูดกลืนได้ และรอดชีวิตจากการปะทะกับก็อตซิลล่า นั่นก็เพราะซากากิศรัทธาในตัวเทพ และหลักคำสอนของชาวเอ็กซิป และหากทุกคนมีศรัทธามากพอแล้วก็ เทพเจ้าจะปรากฏตัว และจะต้องเอาชนะก็อตซิลล่าได้ แต่เมดฟิสรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ปกป้องซากากิจากนาโนเมทันไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรือเทพเจ้าอะไรทั้งนั้น แต่เป็นเทคนิคทางการแพทย์ของชาวฮูทัวต่างหาก ที่ทำให้ซากากิมีภูมิต้านทานนาโนเมทัน เมดฟิสบอกซากากิถึงเหตุผลที่เขาต้องทำแบบนี้ เพราะเป็นทางเดียวที่จะทำให้เหล่าทหารกลับมามีกำลังใจที่จะต่อสู้ แต่ด็อกเตอร์มาตินกลับมองว่าเมดฟิสจะต้องมีแผนการอะไรอยู่แน่ๆ ทางที่ดีที่สุดในตอนนี้คือซากากิควรหลบไปสักพัก เพื่อไม่ให้เมดฟิสที่มีแผนการลับใช้ประโยชน์จากตัวเขาได้ และเพื่อเวลาจะทำให้ชาวบิลซาวโดที่บุกยึดโรงไฟฟ้าใจเย็นลงได้บ้าง ไมอาน่าและมีอาน่าจึงอาสาที่จะพาซากากิไปซ่อน และคอยอยู่ดูแลเขาตั้งแต่ตอนนั้น ในตอนนี้มีเพียงซากากิกับด็อกเตอร์มาตินเท่านั้นที่ไม่ศรัทธาในเทพเจ้าของเอ็กซิฟส่วนเหล่าทหารที่เหลือเชื่ออย่างสุดใจว่าเทพเจ้าของเอ็กซิฟจะต้องเอาชนะก็อตซิลล่าได้ การกระทำของชาวเอ็กซิฟในตอนนี้ก็ไม่ต่างกับการที่ชาวบิลซาวโดยอมสละชีวิตรวมร่างกับนาโนเมทัลและด้วยศรัทธาอันแรงกล้าทำให้เหล่าทหารยอมสละชีวิตเพื่ออัญเชิญเทพเจ้าและนามของเทพเจ้าของชาวเอ็กซิฟนั่นก็คือกิโดราเมื่อได้พลังจากเหล่าทหารที่ยอมสังเวยชีวิตนั่นจึงทำให้กิโดราสามารถ teleport มายังดาวโลกผ่านหลุมดำขนาดใหญ่ยักษ์มันพุ่งจู่โจมยานแม่เรดาร์ไม่สามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของอสูรสีทองได้พวกเขามองเห็นมันได้ด้วยตาเท่านั้นกิโดราดูดกลืนทุกสิ่งมีชีวิตบนยานแม่ก่อนที่จะทำลายยานจนแหลกเป็นชิ้นๆการมาเยือนของกิโดราทำให้ก็อตซิลล่าตื่นขึ้นมันรับรู้ถึงภัยพิบัติที่มาจากนอกโลกเรดาร์และอุปกรณ์ทุกชนิดไม่สามารถตรวจพบอสูรยักษ์สีทองได้ก็อตซิลล่าชาร์จพลังจากแผ่นหลังและปล่อย Atomic Breath จู่โจมกิโดราแต่วิถีของลำแสงกลับบิดโค้งคล้ายกับโดนบางอย่างสะท้อนก็อตซิลล่าจึงเปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะประชิดแต่มันก็สัมผัสกิโดราไม่ได้ด้วยซ้ำแต่กลับกันกิโดรากลับสามารถจู่โจมมันได้เป็นเวลาเดียวกับที่เครื่องตรวจวัดพบว่าพลังของก็อตซิลล่ากำลังลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นแปลว่ากิโดรากำลังดูดพลังงานไฟฟ้าจากตัวก็อตซิลล่าแน่นอนว่าคนที่อัญเชิญกิโดรามายังดาวโลกนั่นก็คือเมดฟิตและเหตุผลที่เมดฟิตทำแบบนี้นั่นก็เพราะชาวเอ็กซิปคิดว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนดาวเคราะห์คืออาหารของกิโดราอสูรยักษ์ที่พวกเขาบูชาเป็นเทพเจ้าเพราะทุกดาวเคราะห์ที่มีอารยธรรมรุ่งเรืองก็จะให้กำเนิดอสูรยักษ์แบบก็อตซิลล่าและจะมีจุดจบไม่ต่างจากดาวโลกการยอมสละชีวิตให้แก่เทพเจ้าถือเป็นการตายที่มีเกียรติสำหรับชาวเอ็กซิปและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ชาวเอ็กซิปเดินทางมายังโลกก็เพื่อที่จะสังเวยทุกชีวิตบนดาวโลกให้กิโดราก็อตซิลล่ายังคงถูกสูบพลังอย่างต่อเนื่องและหากก็อตซิลล่าตายรายต่อไปที่จะถูกเขมือบนั่นก็คือทุกสิ่งมีชีวิตบนดาวโลกและสิ่งเดียวที่พอจะหยุดยั้งพลังของกิโดราได้คือเทพเจ้าแห่งหูถั่วที่มีนามว่ามอทรามอทราสามารถดึงสติซากากิออกจากภาพลวงตาที่เมดฟิตสร้างขึ้นโดยไมอาน่าและด็อกเตอร์มาตินสามารถโทรจิตผ่านไข่ของมอทราเพื่อบอกให้ซากากิรู้ว่าหากทำลายหินที่เมดฟิตใช้อัญเชิญกิโดราก็อาจจะสามารถกำจัดกิโดราได้ซากากิกลับมาคุมสติได้อีกครั้ง และทันทีที่เขาทำลายหินอัญเชิญของเมดฟิส ก็อตซิลล่าก็สามารถจู่โจมกิโดร่าได้แล้ว เมื่อหินอัญเชิญถูกทำลาย กิโดร่าจึงไม่อาจต้านทานพลังของราชาอสูรยักษ์ได้ กิโดร่ารู้ดีว่ามันกำลังจะแพ้ มันถูกจู่โจมจนเหลือเพียงหัวเดียวแล้ว และหากไม่รีบหนีล่ะก็ มันคงโดนก็อตซิลล่ากระทืบตายคาโลก ในขณะที่กิโดร่าพยายามหนี ราชาอสูรยักษ์ชาร์จพลังจากแผ่นหลัง และปล่อยลำแสง Atomic Breath ทำลายหัวสุดท้ายของกิโดร่าจนไม่เหลือซาก ก็อตซิลล่าปล่อย Atomic Breath ทำลายหลุมดำทั้งสามที่กิโดร่าใช้ teleport มายังดาวโลก และดูเหมือนการอัญเชิญกิโดร่าจะหนักหนาเกินกว่าที่ร่างกายของเมดฟิสจะทนได้ และเขาได้จากไปอย่างสงบแล้ว ซากากิและคนที่เหลือรอดตัดสินใจอาศัยอยู่ที่ดาวโลก ซากากิพบรักและได้แต่งงานกับไมอาน่า พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเรียบง่าย เวลาต่อมาด็อกเตอร์มาตินบอกว่าไม่นานมานี้เขาสกัดนาโนเมทัลจากตัวยูโกะมาเสริมพลังให้ซากหุ่นวาลเจอร์ แล้วก็พบว่ามันยังสามารถใช้การได้ หากซ่อมแซมและเรียนรู้จนสามารถควบคุมนาโนเมทัลได้ ก็จะสามารถสร้างอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆที่ทันสมัย เมื่อซากากิได้ยินดังนั้นทำให้เขาหวนคิดถึงคำพูดของเมดฟิสที่บอกว่าเมื่อวิทยาการและอารยธรรมของมนุษย์เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด เมื่อนั้นอสูรยักษ์ก็จะถือกำเนิดขึ้น อย่างที่โลกเคยให้กำเนิดก็อตซิลล่า และซากากิจะไม่ยอมให้มันกลับไปเป็นแบบนั้น เขาไม่แม้แต่จะบอกลาไมอาน่า ซากากิพายูโกะที่เป็นเจ้าหญิงนิทรา และทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยนาโนเมทัลเข้าไปในหุ่นวาลเจอร์ และบินตรงไปหาก็อตซิลล่า ซากากิทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะทำลายหุ่นวาลเจอร์ และเพื่อที่จะให้ยูโกะได้พ้นจากการอยู่อย่างทรมานแบบนี้ เพื่อให้ไมอาน่าและพวกพ้องที่ยังเหลือรอด มีชีวิตอย่างปลอดภัย อย่างน้อยก็จนกว่าที่อารยธรรมของมนุษย์จะเจริญรุ่งเรือง และสิ่งที่เมดฟิตเคยพูดไว้ ก็จะวนลูปกลับมาอีกครั้ง ก็จบกันไปแล้วครับกับ Godzilla The Planet Eater เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย